Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ อินดี้ 2 ประชาอุทิศ 90 ทาวน์โฮมโมเดิร์นสไตล์ที่ออกแบบผสมผสานให้ลงตัวกับการใช้งาน พร้อมเพิ่มรายละเอียดความโปร่งโล่งให้ดูโดดเด่นไม่เหมือนใคร เต็มอิ่มกับ 2 ห้องนอน พร้อมกับห้องน้ำส่วนตัว ขนาดพื้นที่ 18.1 ตารางวา จำนวน 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ การเดินทางไปยังโครงการ อินดี้ 2 ประชาอุทิศ 90 โดยเริ่มต้นจากหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระราม 2 ถนนพระราม 2 ฝั่งขาออก ขับตรงไปเรื่อยๆ บนถนนพระราม 2 ประมาณ 1.1 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบางขุนเทียนชายทะเล ขับต่อไปบนถนนบางขุนเทียนชายทะเลอีก 3.3 กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายไปตามถนนพุทธบูชา ขับตรงไปเรื่อยๆ บนถนนพุทธบูชาประมาณ 8.3 กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนประชาอุทิศ ขับต่อไปบนถนนประชาอุทิศอีก 1.3 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยประชาอุทิศ 90 ขับไปในซอยประชาอุทิศ 90 ประมาณ 550 เมตร ให้เบี่ยงซ้ายเพื่อขับต่อไปในซอยประชาอุทิศ 90 ขับตรงไปอีก 1.5 กิโลเมตร
ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ
ถึงแล้วค่ะ โครงการ อินดี้ 2 ประชาอุทิศ 90
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.